คนเราเนี่ยด้วยจะเปลี่ยนสันดานได้แค่วิเดียวแค่นั้นแหละ วิอะไรเหรอ วิกฤตไงมึง หลายๆครั้งนะเว้ยคนเราแม่งอยู่ใน state ที่สบายๆไม่เคยมีปัญหา ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงทำงานเดิมๆทำอะไรเหมือนเดิม แต่วิเดียวที่กูพูดถึงนะเว้ยมันเรียกว่าอะไรรู้ปะวิกฤตจ้ะไอ้วิกฤตนี่แหละที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นตอนช่วงที่มีปัญหาเศรษฐกิจ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนธุรกิจเรา หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนประเภทการทำงาน เปลี่ยนอาชีพ หรือแม้กระทั่งตกงานแล้วต้องเปลี่ยนไปหันไปทำงานอีกแบบนึงวิเนี้ยเป็นวิธีอันตรายมาก แค่วิเดียวเปลี่ยนชีวิต ถ้าวันนี้ไม่อยากให้วิกฤตมาเปลี่ยนชีวิต กูจะบอกทางรอดให้อีกหนึ่งวิก็คือ มึงต้องเปลี่ยนวิสัยทัศน์ในการทำงานทำงานอยู่ใน sense of urgency หรือรู้มาก่อนเลยว่าอนาคตมันน่าจะเกิดปัญหาอะไร แล้วเริ่มคิดหาทางแก้ตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้วิกฤตเปลี่ยนชีวิตมึง จงเปลี่ยนที่วิสัยทัศน์ แล้วอะไรอะไรมันจะเริ่มเคลียร์ อะไรอะไรมันจะเริ่มโปร่งใสมากขึ้นจากการที่เรามองผ่านวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้น อย่าลืมด้วยสองวิเปลี่ยนชีวิต เลือกเลย ระหว่างวิกฤตกับวิสัยทัศน์ เปลี่ยนเพราะอะไรดีกว่ากัน